ก็ตามหน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวเฟลชประกายแสงระดับ UR เป็น พาสซีฟสอง อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์พลัง ห้าสิบหก ล้านนะ ผมตีไป ห้าสิบหก ล้านนะ มาดาบแห่งแสงจะเฟลชประกายแสงมาแล้วผม อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ปาดไปเท่าไหร่ เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาดูช่องเตียเองนะครับของผมเตียเองนะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวเทิร์นเบททุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะเลยหลงเข้ามานั่นเองนะวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเลยนะผม ผมขอขัดจังหวะการดูคลิปแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนไปชมโฆษณาสักครู่ผมไป เอาล่ะขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับทุกคนผมก็มาดูโฆษณานี้กันก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งกดข้ามนะ ไปเรามาอยู่ที่ช่องของผมนั่นเองนะแล้วก็ถ้าที่ผมไปสำรวจมานะทุกคน คนส่วนใหญ่กว่าทั้งหมด เก้าสิบแปดไอ้ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้กดติดตามผมนะทุกคนใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยกดให้ด้วยนะผมที่เบกต้องขอ กราบไหว้นะครับทุกคนอย่าลืมกดให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รับชมกันทุกวันนะและรับชมกันบ่อยๆนะทุกคนอย่าลืมมากดติดตามและกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนไปดูคลิปกันต่อได้เลยใน ไอ ดี ของคุณวิทย์แล้วกันนะผมบอกแล้วว่าคุณวิทย์แล้วกันนะทุกคน เป็นคนที่ผมเนี่ยเล่น ไอ ดี เขาอยู่เป็นคนที่ช่วยเล่น ไอ ดี เขาให้นะทุกคน ก็ตามหน้าปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวเฟลชประกายแสงระดับ UR เป็น พาสซีฟสอง อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์พลัง ห้าสิบหก ล้านนะผมตีไป ห้าสิบหก ล้านนะโคตรโหดแล้วผมจะพามาดูว่าเฟลชประกายแสงของคุณวิทย์ใส่อะไรบ้างแล้วมีอะไรยังไง และอัพอะไรยังไงใส่เซตอะไรยังไงใส่การ์ด buff ใส่อะไรยังไงใส่ rune เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้หมดเลยเฉพาะเฟลชประกายแสงนะทุกคน ที่เหลือเป็นความลับนะไป เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อว่าเป็นเฟลชประกายแสงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จริงหรอ ดูครับตัวละครสุดแกร่งนี่คนหนึ่งเป็นฟูบุกิกับอัศวินจักรกลนะส่วนคุณวิทย์เนี่ยเป็นเฟลชประกายแสงนะแต่คนอื่นอาจจะเป็นอันดับหนึ่งได้มากกว่านี้นะทุกคนแต่คุณวิทย์เนี่ยปั้นเฟลชประกายแสงไว้ได้สุดมากๆนะทุกคนเป็นอันดับสี่ของเซิร์ฟเวอร์นะก็คืออันดับหนึ่งนะก็คือแฟลชอันดับหนึ่งของเซิร์ฟคนนี้ก็จะเป็นแฟลชอันดับสองของเซิร์ฟเวอร์นะวันนี้คืออันดับเจ็ดนะประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าแฟลชของคุณวิทย์เนี่ยได้ใส่อะไรไว้บ้างนะทุกคนก็เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะอัพเป็นกรอบส้มขีดสองจุดสี่จุดแล้วนะก็จะทำเป็นกรอบส้มสามไอ้สามขีดได้แล้วนะทุกคนก็อีกนิดเดียวอะอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็บ้าแล้วค่ะอีกตั้งเยอะเลย skill level เอาไปที่อ่าเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเต็มนะ limit ที่ limit ยี่สิบสี่นะปลดขีดเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงครับทุกคน ประวัติก็ปลดหมดแล้วนะยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนนะ ทักษะก็ใส่ประมาณนี้นะคนแผ่นไล่โจมตีก็ใส่เป็นเลเวลแปดนะ แผ่นกำแพงแข็งเลเวลแปดแผ่นแทงทะลุเลเวลแปดแผ่นแทงทะลุเลเวลแปดสองอันและแผ่นไล่โจมตีเลเวลแปดอีกสองอันนะไออีกอันหนึ่งนะทุกคน อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวอยู่แล้วครับทุกคนแล้วก็ตาดับ S ขีดหนึ่งเป็นหกดาวอยู่แล้วนะโหอัพได้สุดยอดมาก แล้วก็เซตที่ใส่เนี่ยเขาใส่เป็นเซตจากกลนะทุกคนแล้วถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยมาณที่จากใจจริงนะครับทุกคน ใส่เป็นเซตจากกลนะโอ้โหแล้วอัพดาวม่วงดูดิทุกคนดูอัพดาวม่วงดิ เขาอัพดาวม่วงเต็มทุกช่อง ไม่ว่าจะเป็นดาวแบบปกติก็ดาวดาวม่วงนะคืออัพอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ คือทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะคือแบบอัพอะไรแทบไม่ได้แล้ว ก็เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดทุกช่องนะทุกคนก็ใส่ประมาณนี้โอ้โหมีอัตราดูดเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนะ อืมสุดจัดจริงๆนะโอ้โหแล้วดูที่การ์ด buff ดิ การ์ด buff ระดับฮีโร่ โคตรสุด หกดาวเหลืองหกดาวม่วง อันนี้ก็หกดาวเหลืองหกดาวม่วงอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ก็หกดาวเหลืองหกดาวม่วงนะโห วันในสุดจัดๆเลยผมยอมใจนะทุกคนคือ ไม่รู้จะอัพตรงไหนแล้วอะคือ อ่าฝึกฝนพิเศษตรงนี้ก็อัพไปจะหมดแล้วนะ เนี่ยโอ้โหอันนี้อัพไปสุดละ โอ้โหมันตันที่ขั้นสิบนะทุกคนผมเพิ่งรู้แต่ มาเป็นอ่าที่เขาทำมาเป็น passive สองนะคนโอ้โหเกือบทำ passive สามได้แล้วเนี่ย สุดจัดๆนะทุกคนน่าจะเป็นลูกรักเขาไหมผมไม่แน่ใจนะ เรามาดูการจัดทีมของเขาหน่อยดีกว่านะทุกคน นี่โอ้โหเขาจัดไว้ประมาณนี้นะผมก็จะไม่ยุ่งนะ เอ้ยกดดูตรงนี้ทำไมเรามาดูที่คุณสมบัติของไฟประกายแสงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะผมว่ามีอะไรยังไงนะนี่พลังโจมตีห้าล้านสองโห เลือดสิบสี่ล้านความเร็วหกร้อยสามสิบสองนะครับผมแล้วก็อัตรา critical เนี่ยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคือตียังไงก็ติดคีแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวใน อ่าในไหนดีในเชิงเทียนก่อนแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะ ไปดูดูในเชิงเทียนกันดีกว่า แป๊บนึง เดินไปที่เชิงเทียนก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ขอใส่แฟตไว้แค่ตัวเดียวพอ โอเคผมใส่แฟตแค่ตัวเดียวก็พอนะทุกคนเพื่อที่จะได้เห็นประสิทธิภาพของแฟลชประกายแสงนั่นเองนะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ ผมเปิดแอนิเมชันหน่อยดีกว่าเพื่อความหล่อเท่นะทุกคน มาดาบแห่งแสงจะแฟลชประกายแสงมาแล้วผมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ปาดไปเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบหกล้าน damage นี่ไล่ปาดไปอีก ปึ๊บ ไปเท่าไหร่หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้าน damage ปาดโคตรแรงนะแล้วปาดไล่โจมตีทีหนึ่ง ปาดไป โอ้สองพันสามร้อยล้าน damage แรงจัด เดี๋ยวไล่ปาดไปดิ ไล่ปาดยาวๆครับผมปุ๊บ อือหือสองพันล้าน damage นะ โอเคผมเฉลี่ยว่า ulti ประมาณครั้งหนึ่งเนี่ยก็ ประมาณสองพันล้านนะใส่กับเชิงเทียนอู้สองพันหนึ่งร้อยล้าน ก็ใส่เชิงเทียนประมาณสองพันล้านนะครับต่อต่อรอบนะ รอบแรกที่มันเบาก็ยังไม่มีบทขยี้นั่นเองนะอืม โอเคผมก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับในเชิงเทียนนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกับคนกันเลยดีกว่าใน meta ที่มีราชาใต้ดินมาแล้วนะทุกคน ราชาใต้ดินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีใครสุ่มไหมแต่ว่า ไอ ดี ผมไม่ได้สุ่มนะผมก็จะรอไปยัดใส่กับอ่ากาโร่ระดับ UR เลยนะผมก็จะไปใส่กับกาโร่นะกาโร่ก็น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดละ ผมคิดว่านะ โอเคก็อู้ test damage ได้แรงนะเมื่อกี้ ผมจะไป test กับ ในอันดับแล้วกันนะ test ในกิลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเขาได้เปิด แทบไม่มีใครเปิดทีมหลักไว้เลยนะ โอเคนะคนนี้ผมว่าน่าจะได้นะ ขอ test กับอันดับเจ็ดนะทุกคนไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ผลออกมาเป็นยังไงนะ โอ้ไฟประกายแสง โคตรเท่นะ อืมไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนยังเท่อยู่ มาแล้วซอมบี้แมนของฝั่งคุณวิทย์ได้เปิดก่อนนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นการไล่ ulti จากไฟประกายแสงไป อืมปาดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน damage นะโหซูเปอร์ไลท์ชายติดโล่เลยนะ มาแล้วโหขวานโจมตีจากซอมบี้แมนจากคุณวิทย์นะผมปาดไปเท่าไหร่ห้าสิบหกล้านนะ มาดาบแห่งแสงจากคุณวิทย์ไปครับผม ปาดไปเท่าไหร่สี่สิบสองล้าน damage ขึ้นโล่โอ้ยไม่ใช่ขึ้นโล่ติดโล่ไปถึงสามเลยนะแล้วก็ดาวจรวดจากยุงครับผมระดับ UR ปาดไปเท่าไหร่ โอ้โห ยี่สิบเก้าล้านเลยสองร้อยเก้าสิบล้านนะผมมองไม่ทันเมื่อกี้ มาแล้วเสียงความหวังจากคิงของผม ปึ๊บไปบัฟไปนะกระหน่ำแดงครับผมแล้วก็ซอยแมนขวานโจมตีไปปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บไปอะไรโอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้าน damage โคตรแรงนะแล้วก็ดาวแห่งแสงจะไฟประกายแสงไปครับผม ปาดปุ๊บไปเท่าไหร่หกร้อยยี่สิบล้าน damage นะเอ้าตัวอะไรหายไปผมไม่ได้มองนะ มาแล้วผมหมัดทลายพระสุธามาผมจากฝั่งคุณวิทย์นะแล้วก็บึ้มมาเท่าไหร่โอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าล้าน damage แล้วดาบแห่งแสงไปต่อนะ อันนี้จะ passive คิงนะผมปาดไปเท่าไหร่ โอ้สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน damage โบลอลงไปนอนนะดาวจรวดใส่ใครเอ่ยใส่เมลสกาแล้วนะ ปาดไปแล้วโอ้สามร้อยสามสิบล้าน damage นะผมแค่ตัวเดียวนะแล้วก็คิงแล้วเสียงความหวังไปครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวย แล้วโหโลมันขึ้นเยอะจัดแล้วโฮโลแกรมสไตล์ไปครับผมจากจากพระเด็กนะโอ้โห หึ่มไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะโหนี่ขนาดตัวแทงนะเนี่ย นี่ไฟประกายแสงมาแล้วผม ปาด บึบ แรงอยู่ มาแล้วผมทุบดินแตกสลายนะโหชื่อ skill อะไรเนี่ยผมเพิ่งมาอ่านของเซิร์ฟไทยนะทุบดินแตกสลายเนี่ยผมเพิ่งรู้แล้วชื่อ skill นี้จริง ดาบแห่งแสงป่ะผม ปาดไปเท่าไหร่สามร้อยสามสิบล้าน damage นะทีมเขาเลือดหายไปเกือบหมดแล้ว ฟาดกระหน่ำแต่กระบองเลยครับผม โอ้ยมีอาวุธเฉพาะสามดาวด้วยขอมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบสองล้าน damage ดาบแห่งแสงไปครับผม โอ้สายยาวๆแล้วดาบแห่งแสงปาดไปเท่าไหร่หกร้อยสามสิบล้าน damage กระบองเหล็กถึงกระโลขึ้นเลยนะแล้วยุงได้ป่าใส่กระบองเหล็กแล้วด้วยป่าใส่แถวกลางของเขาไปผม บึ้มลงมาเท่าไหร่หนึ่งพันสี่ร้อยล้านเหรอเมื่อกี้ถึงก็ลงไปนอนนะแต่กระพัดเด็กลงไปนอนยิ้มเลย โหแล้วติดโล่ไปหมดเลยนะ มาแล้วพอเก็บสไตล์ไปผมย่ำกระหม่อมมาครับอืม และคิงโหกว่าจะถึง turn คิงนะเสียงความหวังไว้ผมจากคิงนะ buff ไปเพิ่มกระหน่ำแดงให้กับทีมเราหน่อยนะ ซุปเปอร์ดาชัยเขาตายนะผมโดนอะไรไม่รู้ตายนะผมดูไม่ทันเหมือนกันแล้วก็เผื่อแสงผมได้ดาบแห่งแสงไป ปาดไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยล้าน damage นะผมจะพูดสิบล้านละมาแล้วขวานโจมตีจากโซลแมนนะผมปาดไป อืมมาเท่าไหร่สิบสี่ล้าน damage นะ แบบแสงดาบแห่งแสงไหมครับผม ชึบ เออไปปาใส่กระบองเหล็กไปผมกระบองเหล็กยังยืนไหวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน damage ผมแล้วดาวจรวดจากยุงไป วู damage หกร้อยล้าน โคตรแรง เดี๋ยวสกัดตัวขาดเลยนะตัวขาดครึ่งเลยเมื่อกี้แบบป่าทีนึงอะโคตรแรง ขวานโจมตีไปผม น่าจะจบเกมแล้วปะอืมเรียบร้อยครับผมจบเกมได้ปิดฉากได้ซอมบี้แมนนะ ก็เรามาดูว่าแฟลชทำ damage ไปเท่าไหร่นะโหทำไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ล้านนะทุกคนทำไปโคตรเยอะนะ ยุงก็ทำไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะทุกคนและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะ วันนี้ผม T5PX ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย